แม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะ เป็นประธานในพิธีนะคะ ตรวจสภาพความพร้อมรบกองพันทหารราบเฉพาะที่ 802 กรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 เพื่อมีความพร้อมสูงสุดในการปฏิบัติภารกิจสำคัญป้องกันประเทศค่ะ พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยคณะตรวจสอบสภาพความพร้อมรบกองพันทหารราบเฉพาะที่ 802 กรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 ของกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ทั้งด้านบุคคล อาวุธ ยุทโธปกรณ์ประจำหน่วย การติดต่อสื่อสาร อุปกรณ์ประจำกาย และยานพาหนะ โดยมีพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 พันเอกสุพรเทพชัยยงค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยพันโทสงบสุรินราช ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 8 กรมทหารราบที่ขออภัยค่ะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ให้การต้อนรับค่ะ
แม่ทัพภาคที่ 2 ให้โอวาทแก่กำลังพล โดยให้มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา สามารถปฏิบัติการรบได้ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเต็มขีดความสามารถ ในการป้องกันอธิปไตยของชาติ ยึดถือนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด และพร้อมปฏิบัติทันทีเมื่อมีคำสั่ง ซึ่งจากการตรวจสภาพความพร้อมรบถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าหน่วยงานมีความพร้อม ทางด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ต่อการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย ปัจจุบันภัยคุกคามที่เกิดขึ้นมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามทางทหาร ภัยคุกคามทางสังคม หรือภัยคุกคามที่เกิดจากธรรมชาติ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นหากกำลังพลของหน่วยไม่มีการเตรียมการ ไม่มีความพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่อภารกิจนั้นๆ โดยเฉพาะภารกิจการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ ถือเป็นภารกิจเร่งด่วนสำคัญยิ่ง ที่พวกเราจะต้องเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือให้ได้อย่างทันท่วงทีในทุกสถานการณ์ โดยการบรรเทาสาธารณภัย ถือเป็นภารกิจหลักที่กองทัพบกให้ความสำคัญ พร้อมสั่งการให้หน่วยงานทุกหน่วย ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทันเวลา